สวัสดีครับทุกคนครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง KOT Channel ครับ KOT Channel ก็ในวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Onmyoji Server Global นะครับผมสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงการอัปเดตนะประจำวันที่ สิบเก้า มกราคมนะครับผมว่าอัปเดตรอบนี้มีอะไรบ้างนะก็ถ้าพร้อมแล้วนะครับผมเราไปดูอัปเดตแรกกันเลยดีกว่านะฮะ ครับ สำหรับตัวอัปเดตแรกเนี่ยก็จะเป็นตัวของ Snow Snow Blessing Event นะอ่าตัวนี้นะฮะ
誰かを心の底から
จะเป็นตัว
深く愛したことはあるかい？
อีเวนต์นะระยะเวลาของอีเวนต์เนี่ยจะตั้งแต่วันที่ สิบเก้า จนถึงวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์นะครับผม โดยจะเป็นการเก็บสะสมเนี่ยรวบรวมเจ้า Snowball นะตัวเจ้า Snowball เนี่ยสามารถซื้อด้วย หยกแดงก็ได้นะครับผมเพื่อไปถึงเป้าหมายโดยเร็วนะก็ในกิจกรรมก็จะมีตั้งแต่ ตัว Illustration Voucher นะครับผม ดันฟ้าสองใบ skin token ห้าสิบ อันนะครับผมแล้วก็มีกรอบด้วยนะ สองพันยี่สิบสอง Snow Blessing Event นะดีว่าแล้วก็มีตัวของ skin โอคุริบิโตะนะครับผมเป็น skin น้ำแข็งนะ
誰かを心の底から
ซึ่งตรงนี้ไม่ใช่ยูกิออนนะนะจ๊ะ
深く愛したことはあるかい？
เป็นแฟนของพี่เขานะ นะครับผม ไม่รู้ว่าจะมี อิตันโมเมนต์มาด้วยหรือเปล่านะ ไหนๆโยคินชีเอ่อตัวของ โอคุริบิโตะก็มาแล้วนะไม่รู้อิตันโมเมนต์จะมาด้วยหรือเปล่านะครับผมก็ สำหรับตัวกิจกรรมเนี่ยนะครับผมก็จะแบ่งเป็นสาม กิจกรรมย่อกิจกรรมย่อยหลักๆกิจกรรมย่อยอีกทีหนึ่งนะก็ประกอบไปด้วยอันที่หนึ่งครับคือ Blessing Journey นะอันที่สอง Ice Hunt อันที่สามคือ Snow Prep นะครับผมสำหรับตัวของ Blessing Journey เนี่ยก็คือเราสามารถเข้าร่วมกิจกรรม Blessing Journey เนี่ยได้ยี่สิบครั้งต่อวันนะโดย สะสมเก็บไว้นะครับผมได้มากที่สุดหนึ่งร้อยครั้งนะ แล้วก็ตัวของ Ice Hunt นะครับผมก็คือจะเป็นกิจกรรมล่าบอสนั่นเองนะก็ล่ากิเลนน้ำแข็งนะครับผม กิจกรรมที่สามก็ Snow Prep ก็คือการส่ง Dispatch Quest นะ ก็เป็นการส่ง Quest นะครับผมโดยแต่ละ Quest ก็จะมีความระยะเวลาสิบชั่วโมงนะครับผม สามารถส่งได้สูงสุดสิบ Quest นะก็จะมีอ่า Blessing Journey ใช่ไหม อ่าแล้วก็มีตัวของ Snow Prep นะครับผมแล้วก็ Ice Hunt นะอ่าทีนี้เราดูไปดูตัวของ Blessing Journey กันก่อนเลย อ่าตัวของ Blessing Journey ก็จะเนี่ยหาทีมได้นะ อันนี้เดี๋ยวเราก็เล่นได้ตามปกตินะครับ Ice Hunt ก็เหมือนเดิมครับการล่ากิเลนนะก็ได้วันละครั้งนะครับผมก็จัดทีมกันดีๆนะครับผมแล้วก็ Snow Prep นะครับผมก็คือ Dispatch นั่นเองนะเนี่ย จะขึ้นมานะให้เราส่ง ไปก็จะได้ตัวของ Snowball มาด้วยนะ นี่ผมก็ขออนุญาตส่งก่อนเลยนะครับผมมีฮาคุโชซุนะ
危ない目にあったのですね。僕はもっともっと強くなる。
อ่าเนี่ยก็รอละ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ อ่าเนี่ยสิบชั่วโมงนะ ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นมี ตัวแรกของรางวัลด้วยนะ อันนี้ก็จะคือ จารีทุก อันอันนี้ก็คือ collect gift นะอ่าเราไปดู gift ดี gift ได้อะไรนะ Guardian Uberme Present Tap to Open ได้อะไรหนอ Gift of Goodwill นะ ได้โยก I can still remember you how you look when you were young โอ้ยคุณแม่ คุณแม่จริงๆด้วย ฉันจึงจำได้ดี เธอยังเป็นเด็ก ฝึกฝนวิชา Onmyoji ของเธอให้ดีเลยนะ โอ้คุณแม่ คุณแม่ผู้ห่วงใยนะ คุณแม่ให้มาห้าสิบหยก แล้วก็ ปลาทองนะ แล้วก็อันนี้ยี่สิบ สองหมื่นนะอ่ะไปตัวที่สอง Onmyoji team present Onmyoji team อะไร อ่า Gift present all love and over one the Onmyoji team have a small gift for you may you happy everything go well goes well ก็ขอให้มีความสุขนะจ๊ะ อ๋อก็เป็นแบบเหมือนของขวัญคริสต์มาสปีใหม่อะไรประมาณนี้นะ อ่าไปดูที่ได้อะไร อ่าได้ยันม่วงมาได้ยันมาหนึ่งใบ แล้วก็ อี เอ็กซ์ พี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ คอยโบนัสห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม โอเค ขอบคุณครับ แล้วก็ มีส่งของขวัญให้คนอื่นได้ด้วยนะเนี่ย อ่า send gift เท่าไหร่ ผมก็จะมีหลายราคาเลยนะ มีแบบ อ่า อันนี้เรา select box ใช่ไหม มี item ด้วย โอ้โห decor ด้วย เอ้ย อย่างนี้เราโกง <laughs> มาดึก ไม่ได้ตั้งใจ คืออย่างเงี้ย ผมซื้อ gift ใช่ไหม ถ้าผมซื้อไอ้ Blessing Gift นะใช่ไหมร้อยเก้าแปดแล้วผมเอาตัวรองของผมใส่อันเนี้ยไป อ๋อ นี่สามใบ เท่ากับว่าตัวรองผมก็จะมีสาม ก็ใส่ได้สูงสุดสามอันนะ เฮ้ยโห ก็สามใบใช่ไหมสามใบก็ใบละร้อยอ่ะ ก็เหมือนกับเราซื้อตัวกล่องอีกสองร้อยอ่ะ แต่แบบมันก็เป็น เป็นการ ปั๊มหยกนะ ถือว่าเป็นการปั๊มหยกใช่ไหมก็ไม่ดีนะครับ ไม่ดี ไม่ดีนะ ไม่ดี แต่มันก็ปั๊มได้ไม่เยอะ แต่มันก็ได้แค่ได้แค่สามอันอะใช่ไหมเออน่ะแล้วก็มี painting ด้วยนะ มีดออเดอร์นะ อ่า เราก็ลองไปดูบ้านของเราเองสิ โอ้ แง่ โกตาตะ โคนาจัง โคนาตะจัง โคนาจังเปลี่ยนไหมอ่า เปลี่ยนจากอันนี้เป็นกินสองอ่างเปล่าแทน ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ดีไม่ดี กินดอกบัวแทนแล้วกันนะโคนาจัง โคนาตะจังจะกินดอกบัว อ่าคนตาจังกินดอกบัวแหม แก้ว เอาช็อกโก้โคโรเน่เหมือนเดิมแล้วกันนะ นะนะโคระจังนะ โอ้ก็พี่ป่าแล้วเล่นนะลูกนะ อ่ะก็
誰かを心の底から
สำหรับตัว Snow Blessing นะครับผมแล้วก็ประมาณนี้นะ
深く愛したことはあるかい？
ก็อย่าลืมมาเล่นกันนะครับผมแต่ไปดูอัปเดตที่สองดีกว่านะ เป็นตัวของ เอส เอส อาร์ ยาโตโนคามินะครับผมจะมาอยู่ในตัวของ Royal Battle ให้แล้วนะ ก็คือ อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ Arena นะนี่ผิดนะ Royal Battle ก็คือกิจที่เราเลือกเลือกตัวนะครับผมวันถ้าจำไม่ผิดน่าจะมาวันเสาร์อาทิตย์นะ จะมาช่วงวันเสาร์อาทิตย์นะครับผมตัว Royal Battle เนี่ย ไม่ใช่ Draft Duel เป็น Royal Battle ก็จะมาช่วงวันเสาร์อาทิตย์นะอ่านี่ อ่านี่นะครับผม Royal Battle นี่นะ วันเสาร์อาทิตย์นะครับผม ช่วยเราไปตามนี้เลยก็เป็นเลือกตัวเลือกมิตามะอะไรพวกนี้แล้วก็ไปเล่นกันก็สำหรับใครที่แบบเอ้ยจะเปิดตัวของ ยาโตโนคามิดีหรือเปล่านะเพราะอย่างต่ำก็ต้องใช้อ่าอย่างอ่าสูงสุดเนี่ยก็คือแบบสวยสุดๆก็คือสองร้อยใบใช่ไหมนะครับผม ก็ อาจจะ ลองเล่นก่อนแล้วก็ดูว่าเออมันดีหรือเปล่านะก่อนที่จะเปิดนะครับผมเพราะว่าก็ใช้ยันเยอะอยู่เหมือนกันนะ เพราะไม่แน่ใจว่าตัว rate up ในนั้นเนี่ยจะมาด้วยหรือเปล่านะหรือว่าไม่มานะครับผมไปไปดูอัปเดตที่สามนะครับอัปเดตที่สามก็จะเป็นตัวของ skin ของทาคิยะชาฮิเมะนะเป็น skin ที่สวยอีกแล้วนะครับผม skin ทาคินี่สวยทุก skin เลยนะ
妖姫。
เหมือนเป็นแม่นางเพลิงนะอันนี้ก็เป็น skin แบบ
妖姫。
บี พี เอ่อ Talisman Pass นะอันนี้เป็น
それ、妖姫。
skin แม่นาง
それはもう
อันใหม่
私の名前ではない。
แต่ไม่ชอบถุงมือนะไม่ชอบถุงมือ
妖姫。
ชอบมือเปล่าๆเนี่ยถุงมือ
妖姫。
ผมรู้สึกว่าผมไม่อยากให้มีถุงมือเลย
それはもう私の名前ではない。
ถุงมือสีดำเนี่ยอยากเห็นมือมากกว่า นะครับผมโอเคเป็นตัวอัปเดตที่ สี่นะครับผมก็จะเป็นตัวของ Decoration นะ ก็ตัวของ Decoration เนี่ยก็จะมีอัปเดต เพิ่มฟีเจอร์อยู่นะครับผมก็ อ่าเราที่ Discord นะครับผม Decoration Collection แล้วก็ Decoration นะครับผมแล้วก็จะมีตัวของ Nameplate นะที่เราสามารถเปลี่ยน Nameplate ได้แล้วนะครับผมนี่ First Time Royal Company แล้วก็ตัวของ Forever Company นะครับผมเนี่ย Login เก้าร้อยเก้าสิบเก้าวันนะ อ่าเนี่ยมีให้เราเลือกด้วยแล้วก็มีเนี่ย Thoughtful Memory นะ หนึ่งพันห้าร้อย วันอย่างเงี้ยก็จะเปลี่ยน ก็โชว์ไปเลยเนี่ยห้าร้อยวันใช่ไหมอันนี้ผมก็ได้แค่ห้าร้อยวันก็จะมี อะไรมีไฮชาร์มด้วยนะ อันนี้อันนี้คือ อ่ะเราสามารถปิดได้นะแล้วก็ตัวของอันนี้ก็จะเป็นแบบพี่ผู้เปลี่ยน nameplate ของเรานะ อันนี้ก็จะเป็นธีมนะครับธีมตอนนี้แล้วก็จะมีแค่อันนี้อันเดียวนะ แล้วก็ ที อาร์ Effect นะครับผมอันนี้ก็ จะมีเพิ่มขึ้นมานะให้เราเห็นเอฟเฟกนะครับก็เป็นอันเดียวอยู่เหมือนเดิมนะก็ต้องรอภายหน้าว่าจะมีอัปเดตอะไรใหม่ๆมาบ้างหรือเปล่านะครับผมสำหรับตัว Decoration นะ ต่อไปไปดูอัปเดตที่ห้าครับอัปเดตที่ห้าก็จะเป็นตัวของกิตตีเขตน้องกบมาอีกแล้วนะครับผมก็อย่าลืมมารีกันนะครับผม ผมยังไม่รีเลยค่อยดีทีหลังนะครับผมก็ตีกันได้นะก็เหมือนเดิมมีน้องกบมีเขตน้องกบมาก็ต้องมีร้านแรกน้องกบนะครับผมในเมดัลนะ อ่านี่มี Foglet Evasion นะครับผม อ่าแล้วก็มี Device นะมี เอส เอส เอ็น นะครับผม Foglet ให้แลกด้วยนะครับผมก็อย่าลืมมาแลกกันนะฮะ แล้วก็จะมีพวกอัปเดตยิบย่อยๆนะครับปรับปรุงนะตัวของปรับปรุงค่าบำรุงกิวอะไรพวกนี้ครับผมแล้วก็จะมีตัวของ อ่าตัวของเรียมการ์ดนะที่ตรงตอนนี้ตัวของเรียมการ์ดเนี่ยสามารถ มันจะแสดงช่วงที่เราเปิดเข้าไปนะพอเรากดโปรโมทใช่ไหมมันจะขึ้นหน้าอันนี้อันนี้ผมฝากไปแล้วนะมันก็จะขึ้นหน้าที่เป็นแบบให้เราดูว่า ตอนเนี้ยแต่ละคนเนี่ยมีการ์ดอะไรมีเขตอะไรอยู่นะครับผมแล้วก็สามารถไปได้อย่างรวดเร็วนะไม่ต้องมานั่งกดนั่งออกนั่งกดนั่งออกเอ้ย อันนี้มันอะไรวะอันนี้มันอะไรวะอันนี้มันอะไรวะแล้วก็ย้ายไปเรื่อยๆนะไม่ต้องแล้วนะครับผม ก็เอาเดี๋ยวคร่าวๆก็ประมาณนี้นะแล้วก็ก่อนที่เราจะ จากกันไปนะครับผมจากคลิปนี้ไปนะอ่ะเราลองมาดูตัวของคลิปสันเปโตรกริฟกันก่อนนะก็ตัวของคลิปสันเปโตรกริฟเนี่ยก็ ตอนนี้หลายๆผมว่าหลายๆคนก็น่าจะครบแล้วล่ะนะแล้วก็มาแก้ puzzle กันนะครับผมตัวของ puzzle เนี่ยหลักๆเลยก็คือต้องทำให้แต่ละอันเนี่ยมันวนมันไหลวนเข้าช่องนี้นะ เนี่ย อ่า อ๋อต้องว่ามาไหลวนเข้าช่องนี้นะอ่าเนี่ยอันนี้ไหลวนเข้ามานะครับผมเราจะเปลี่ยนก็ได้นะทีเนี้ยเรามาดูกันว่าแต่ละอันมันไหลวนไปตรงไหนบ้างนะครับผมอ่ะเราลองเริ่มที่ด้านซ้ายนะด้านซ้ายเนี่ยมันเหมือนมีเฉลยอยู่แล้วนะครับผม อันนี้นะไปหนึ่งนะครับผมหนึ่ง สอง อ่านี่นะ อ่านี่ อันนี้ อ่านี่ผมก็ได้มาหนึ่งอันแล้วนะอ่า อันนี้อีกหนึ่งนะครับผม อันนี้ไป ก็คือเราไล่ไล่จากอันที่มันเป็นต้นสายอ่ะเราก็จะได้แบบง่ายๆเลยนะ ซึ่งอันเนี้ยผมก็มันก็ไม่ได้ยากนะอันเนี้ยต้นสายใช่ไหม อันเนี้ยจบนะฮะ แล้วพอเสร็จแล้วก็จะมี ซี จีขึ้นมา
何百年も前にここに封印を施した人間は言っている。
โอเคผมขอไม่ spoil ตัวของ ซีจีตัวของยาโตโนะคามิแล้วกันนะ
あれは極めて邪悪なものじゃ。
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเพื่อนๆสามารถไปดูได้นะครับผมใน
きれいな水を生臭くし、
ตัวของ YouTube นะช่อง YouTube Onmyoji นะครับผม
美酒をドブ水に変えてし
ก็จะมี ซีจีตัวนี้ให้เราดูเหมือนกันนะเป็นซับอิงด้วยนะครับผมเหมือนกันเป๊ะเลยนะผมขออนุญาต skip นะครับผมในตอนนี้นะ
その月の穴。
โอเคก็มันจะมีทั้ง story นะครับผมอันนี้ให้เราอ่านนะ ตัวของรางวัลเราก็จะได้แล้วนะครับผม ยานฟ้าหนึ่งใบนะครับผมก็เป็นอันจบพิธีนะครับผมประมาณนี้นะ ก็ง่ายๆนะครับผมตัวของ puzzle อันนี้นะง่ายมากนะครับผมก็เดินไปเล่นกันนะครับผมโอเคก็สำหรับกิจกรรมคร่าวๆนะครับผมของ อัปเดตคร่าวๆของตัว Onmyoji Server Global ประจำวันที่ สิบเก้า มกราคมนะครับผมก็ประมาณนี้นะก็สำหรับใครนะครับผมที่ชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม Subscribe ให้กับช่องของผมนะครับผมและคลิปของผมด้วยนะสำหรับวันนี้นะครับผมผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบ๊ายบายสวัสดีครับ
いいえ、こちらこそ感謝しています。